ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 จอเข้าเล้าไก่รายาถกสัญญาส่วนตัวกับสเปอร์ลุล่วง ดาบิดรายาผู้รักษาประตูของทีมเบรนท์ฟอร์ดจ่อเขาย้ายไปเฝ้าเสาให้กับสเปอร์ในฤดูกาลหน้าค่อนข้างแน่นอนแล้ว หลังการเจรจาส่วนตัวกับไก่ทองเป็นผลสำเร็จ และรอให้สองสโมสรตกลงค่าตัวในขั้นตอนสุดท้าย รายาแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าไม่ขอต่อสัญญากับทีมเบรนท์ฟอร์ด เนื่องจากหวังย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นทำให้กุนซือโทมัสแฟรงค์ยอมถอดใจ เปิดทางให้มือกาวทีมชาติสเปนในวัย 27 ปีย้ายออกจากเดอะบีสได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และด้วยเหตุนี้รายาอดีตผู้รักษาประตูทีมแบล็กเบิร์นจึงตกเป็นข่าวกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งหวังได้ผู้รักษาประตูไปทำหน้าที่แทนอูโกโยริสที่เริ่มสูงวัยมากขึ้น แถมเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าในทวารเมืองน้ำหอม เปิดปากอำลาไก่ในทองในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน หากเป็นไปได้เนื่องจากเขารับใช้สโมสรมานานถึง 11 ปีกระทั่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะทวีตข้อความว่ารายาเจรจาส่วนตัวกับสเปอร์ได้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่าเขาจะย้ายทีมได้ทันทีที่2สโมสรตกลงค่าตัวกันเสร็จ โดยถึงขณะนี้เบรนท์ฟอร์ดต้องการรับทรัพย์จากนายทวารที่เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 เป็นจำนวนเงิน 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,788 ล้านบาท ขณะที่สเปอร์ซึ่งได้อังเก้ ปอสเตโคกลูย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่ เสนอค่าตัวให้มือกาวเลือดกระทิงดุ 30 ล้านปอนด์หรือราว 1,340 ล้านบาท ดาบิดรายามุ่งมั่นที่จะก้าวไปอีกระดับในอาชีพ เขาอยากได้แชมป์และเล่นทั่วยุโรป มีหลากหลายทางเลือกแต่ไม่ใช่ความทะเยอทะยานของผมเท่านั้น สโมสรจึงจำเป็นต้องปล่อยให้ผมย้าย โรมาโน่ระบุข้อความที่รายาให้สัมภาษณ์กับเดอะไทมส์พร้อมยืนยันว่าเขาตกลงสัญญาส่วนตัวกับสเปอร์ได้แล้ว เสริมหลังบ้านแมนซิตี้จอโอเคเงื่อนไขกับกวาดิโอน ฟิลิปพินเซ่เหี่ยวข่าววงการฟุตบอลเยอรมันระบุแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อโอเคเงื่อนไขส่วนตัวกับยัสโก กวาดิโอนได้แล้ว โดยเตรียมยื่น 80-85 ล้านยูโร เพื่อสู่ขอเขาจากแอร์แบร์ไรซิก แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับยัสโก กวาดิโอนกองหลังคนเก่งของแอร์แบร์ไรซิกได้แล้ว ตามการรายงานจากฟิลิปพินเซ่นักข่าวในวงการฟุตบอลเยอรมัน กวาดิโอนทำงานได้อย่างโดดเด่นกับทั้งไรซิกและก็ทีมชาติโครเอเชียตลอดช่วงที่ผ่านมาจนทำให้เขาตกเป็นข่าวกับหลายทีม แต่ช่วงไม่กี่วันมานี้กระแสข่าวระหว่างเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่ามีความรุนแรงมากเป็นพิเศษทางนี้ฮินเซ่เสริมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมยื่นข้อเสนอให้กับไรซิกพิจารณาอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ โดยเรื่องค่าตัวจะอยู่ที่ราว 80-85 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,040 ถึง 3,230 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าไลป์ซิกต้องการเงินเกินกว่า 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,800 ล้านบาท เพื่อแลกกับการเสียแข้งวัย 21 ปี โดยที่ฮินเซ่บอกด้วยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้ตัวกวาดิโอนในตอนนี้ รักเท่าไรเสนอมาอัลนัสเซอร์คืบหน้าคว้าซีเยกจากเชลซี ฮาคิมซีเยกซอแวลเป็นสตาร์ดังอีกรายที่ย้ายไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบีย หลังจากอัลนัสเซอร์เดินหน้าพูดคุยในทิศทางบวก และพร้อมยื่นข้อเสนอให้เชลซี ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือชาวอิตาเลียน ระบุว่าอัลนัสเซอร์ทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบีย มีความคืบหน้าในการเจรจาในการคว้าตัวฮาคิมซีเยกปีกทีมชาติโมร็อกโกของเชลซีทีมชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมทัพ โดยโรมาโนทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าอัลนัสเซอร์กำลังมีความคืบหน้าในการพูดคุย เพื่อสัญญากับฮาคิมซีเยกจากเชลซี ยืนยันการเจรจากำลังดำเนินอยู่อย่างที่ฟุตแมคคาโตรายงาน นักเตะเปิดทางในการเจรจาข้อเสนอจัดทำขึ้นแล้ว เชลซีคาดหวังข้อเสนอสูงสุดจากสโมสรซาอุสำหรับซีเยกและก็ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองด้วยเช่นกันเหยี่ยวข่าวระดับเทียร์หนึ่งกล่าว โดยซีเยกในวัย 30 ปีไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทัพสิงห์บลูส์ทำให้ต้องการย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และเกือบได้โยกไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ส่งเอกสารล่าช้าทำให้ดีลนี้ล่มลงไปในที่สุด โดยในเวลานี้ลีกซาอุกำลังมีความคึกคักอย่างมาก หลังมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์หลายรายไปหากินที่นั่น อาทิเช่นคาริมเบนเซม่าที่ไปอยู่กับอัลอิติฮัดและหากซีเยกย้ายไปอยู่กับอัลนัสเซอร์ก็จะได้เล่นทีมเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกส แมนยูเตรียมกินแห้วโรมาโน่เผยบาเยิร์นใกล้ตกลงเงื่อนไขกับคิมมินแจ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังระบุเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกใกล้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับคิมมินแจได้มากขึ้น โดยที่เสือใต้รับปากด้วยว่าจะจ่ายเงินเท่ากับค่าฉีกสัญญาชัวร์บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้าใกล้มากขึ้นที่จะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับคิมมินแจกองหลังของนาโปลีได้สำเร็จตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียนนะครับ โดยคิมมินจากลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากจากการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับนาโปลีในฤดูกาล 2022-2023 จนถึงขั้นพาทีมได้แชมป์กาโชเซลาตรีไปครอง โดยตอนแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่มีข่าวกับเขามากที่สุด แต่พักหลังบาเยิร์นโผล่มาไล่ล่าเขาอย่างจริงจัง ทางนี้โรมาโน่บอกด้วยว่าหากมีการสัญญากันแล้วนั้นข้อตกลงระหว่างมินแจกับบาเยิร์นจะมีผลจนถึงปี 2028 โดยที่เสือใต้ยืนยันกับทีมงานของนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ ว่าพวกเขาจะจ่ายเงินเท่ากับค่าฉีกสัญญาอย่างแน่นอนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าจำนวนเงินส่วนนั้นอยู่ที่ 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,900 ล้านบาท ขณะที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่แต่อย่างใดล่ะครับ โบค่าแฉเองนักเลงพอลิเวอร์พูลจ้องพลากกองกลางดาวรุ่ง โบค่าจูเนียร์สทีมลูกหนังของลีกอาร์เจนตินาระบุในเว็บไซต์ของสโมสรว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองอลันวาเลล่ากองกลางดาวรุ่งและส่งแมวมองมาดูฟอร์มของนักเตะหลายรอบแล้ว ลิเวอร์พูลแสดงท่าทีเน้นคว้ามิดฟิลด์รายใหม่มาเสริมทัพมากเป็นพิเศษแม้จะประสบความสำเร็จในการดึงตัวอเล็กซิสแม็กอัลลิสเตอร์มาจากไบรตันได้แล้วก็ตามเนื่องจากเขาโละกองกลางทิ้งไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากกรณีดังกล่าวโบค่าออกโรงแฉว่าหงแดงสนใจคว้าวาเรร่ามิดฟิลด์ตัวรับวัย 21 ปีของพวกเขาซึ่งเป็นเด็กปั้นของสโมสรและกระโดดขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่เป็นซีซั่นที่ 4 แล้ว ทีมแกร่งจากลีกฟ้าขาวเผยว่าแมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาดูฟอร์มของวาเรร่าหนล่าสุดคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนัดที่พวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะติเกร1-0 แต่ก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมทีมดังจากเมอร์ซีไซด์ก็ส่งทีมงานมาดูลีลาของแข้งเป้าหมายรายนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้โบค่ายังแย้มอีกว่าวาเรร่าได้รับความสนใจจากอีก 4 สโมสรโดยมีทั้งนิวคาสเซิลและบาร์เซโลนารวมอยู่ในจำนวนนี้ด้วยอย่างไรก็ดีคาดว่าหากลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเขาซึ่งมีค่าฉีกสัญญาสุดย่อมเยาแค่ 11.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 523 ล้านบาทก็อาจจะใช้วิธีปล่อยให้ต้นสังกัดยืมตัวมาใช้งานก่อนเป็นเวลา 1 ซีซั่นเนื่องจากคล็อปถูกโยงกับกองกลางหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเคเฟรนตูราม มานูโคเน่ กาบรีเวกาและอันกราเฟนแบกและก็โรเมโอลาเวียถึงกระนั้นด้วยเหตุที่ปัจจุบันทั้งหมดอยู่ระหว่างการลงเล่นกับทีมชาติจึงเชื่อว่าหงแดงมีกำหนดเก็บตัวซ้อมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมนี้จึงจะยังไม่ได้จรดปากกากับใครอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ ฮอยลุนแพงเกินแมนยูคิดใหม่เบนเป้าล่าวัตกินส์ The Athletic สื่อใหญ่ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันเหความสนใจในการซื้อกองหน้าคนใหม่มาเป็นโอลี่วัตกินส์หัวหอกของแอสตันวิลล่าแทนแล้วหลังจากที่อตาลันตาเรียกค่าตัวรัสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กแพงระยับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเพียรพยายามหาซื้อกองหน้าคนใหม่ตามที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชต้องการแต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์มีค่าตัวที่แพงเกินไปนะครับแถมทีมดังกรุงลอนดอนก็ไม่น่าจะยอมขายสตาร์คนสำคัญง่ายๆจึงทำให้มีข่าวแพร่ออกมาว่าผีแดงล้มแผนซื้อกองหน้าทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนอกจากเคนแล้ววิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงของนาโปลีก็เป็นแข้งอีกรายที่อยู่ในลิสต์ของผีแดงแต่ทีมแชมป์เกาโชสลาตาลีตั้งค่าหัวของพ่อค้าแข้งทีมชาติไนจีเรียสูงเช่นกันจึงทำให้ชัดเจนว่าจะไม่เกิดขึ้นกระทั่งล่าสุดเทนฮากตกเป็นข่าวให้ความสนใจจริงจังกับฮอยลุนเนื่องจากนักเตะแสดงท่าทีชัดเจนว่ากระหายอยากย้ายทีมแต่มีกระแสข่าวว่าทีมดังจากเซเรียอาต้องการได้ค่าหัวของกองหน้าวัย 20 ปีสูงถึง 86 ล้านปอนด์หรือราว 1,612 ล้านบาท เนื่องจากเขาเหลือสัญญาอีกนานถึง 4 ปี ด้วยเหตุนี้ The Athletic ก็ได้รายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าการล่าดาวยิงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มเติมว่าพวกเขาเปลี่ยนเป้าหมายจากฮอยลุนมาเป็นวัตกินส์เนื่องจากเชื่อว่านักเตะทีมสิงห์ผงาดมีค่าตัวที่ย่อมเยาวกว่านะครับทางนี้วัตกินส์ในวัย 27 ปีซึ่งเหลือสัญญาในถิ่นวิลล่าพาร์ค 2 ปี พัฒนาฝีเท้าอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่อูไนเอเมรี่เข้ามาคุมทีมแอสตันวิลล่าโดยเขายิงประตูได้ 13 ลูกจาก 24 นัดแต่ไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในโผล่าสุด หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ